รถเก๋งมือสองราคาย่อมเยานะคะ ท่านใดที่มองหารถยนต์ไปใช้งานนะคะ ต้องการแบบงบน้อยๆ ราคาเบาๆนะคะเชฟโรเลตออปต้าค่ะ เป็นรถเก๋งปี 06 นะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ สีสันไม่น่าเกลียดค่ะ ภายนอกตามรูปเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบปี 68 ค่ะ ราคาคันนี้นะคะ 49,000 บาท เชฟโรเลตออปต้านะคะ เกียร์ออโต้ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ แผงประตูสวย กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดด้วยค่ะทุกท่าน ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อไปใช้กันได้ สนใจติดต่อสอบถามคุยเจรจาโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูก่อนดีที่สุดนะคะ ไปทดลองขับค่ะเพื่อ ประกอบการตัดสินใจ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ